Hi everyone, today I'm gonna introduce you about acquired taste meaning. It means the taste of food that people try several times to enjoy it. Seem like unpleasant initially, but people gradually like it a little more each time they try it. In the case of food and drink, yeah, like some food that's strong odor, strong smell, like this, like fish sauce, stinky tofu, durian, some type of cheese, alcoholic beverage. ก็คืออย่างที่อธิบายไปนะคะ แล้วก็อย่างที่ได้โชว์รูปข้าวกับสาหร่ายไปนะคะ ก็คือมันเป็นแบบว่าสาหร่ายปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ ผสมงาผสมข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือเราสามารถกินอันนี้กับข้าวได้ ซึ่งแบบคนที่เนี่ยเขามักจะไม่กินสาหร่ายกับข้าวกัน หรือว่าอาการแบบรสชาติอ่ะ คือไม่ได้ชอบตั้งแต่แรกนะคะ ก็จะประมาณว่าต้องลองหลาย ๆ ครั้งอ่ะ กว่าจะแบบว่ากว่าจะชอบมัน เหมือนกับเดี๋ยวเรายกตัวอย่างให้ฟังก็คืออย่าง host พ่อของเราเนี่ยเขาจะไม่กินโซดา ไม่กินโซดาหมายถึง soft drink นะคะ ก็คือพวกโคคาโคล่าสไปร์อะไรพวกนี้คือเขาไม่กิน แต่ว่าพอเขาได้ลองกินลองกินไปเรื่อยๆ ลองกินไปแต่ละครั้งใช่ไหมคะทำให้เดี๋ยวนี้ก็คือเอาโคคาโคล่าหรือว่าน้ำอัดลมทุกอย่างเนี่ยมาติดอยู่ที่บ้าน ก็คือกินกินบ้างก็คือค่อยๆเริ่มชอบขึ้นมาทีละนิด อย่างของกิฟก็จะมีอยู่อย่างหนึ่งที่กิฟมาถึงแล้วแบบไม่ชอบเลยก็คือ cinnamon นะคะ cinnamon คือถ้าแปลเป็นไทยก็คืออบเชยนะคะ แต่ว่าที่นี่เขาทำroll cinnamon roll นะคะ cinnamon roll แต่ตอนที่กิฟได้ลองกินไปเนี่ย เอ้ยกลิ่นมันตีขึ้นมาแปลกๆ แต่รสชาติมันอร่อย เออ แต่รสชาติเราถือว่ามันพอกินได้สำหรับเราไง พอเราได้ลองครั้งแรกใช่ไหมคะ แล้วก็มีโอกาสได้ลองในครั้งที่สองก็รู้สึกเหมือนว่าชอบ cinnamon มากขึ้น แต่ถ้าสมมุติว่าจะให้มากิน cinnamon เฉยๆ หรือว่าครีม cinnamon อย่างเงี้ย คือเรารู้สึกว่ามันไม่เอารสชาติมันไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้น acquired taste ก็คือ เป็นรสชาติที่เราไม่ได้ชอบตั้งแต่แรก แต่ว่าถ้าเราได้ลองมันหลาย ๆ ครั้งเนี่ย ก็คือเราจะชอบมันมากขึ้นนะคะ ก็ถือว่าได้คำศัพท์คำนี้ไปเนาะ แล้วก็เราจะให้ตัวอย่างไปให้ชมกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
Example in which two friends are discussing whether or not coffee and beer are delicious. Would you like any coffee? Oh no, thank you. Coffee tastes awful. I have a beer though, if you have one. You think coffee tastes bad, but you like beer. Beer tastes like moldy water. Well, I suppose they are both acquired tastes. I'll try coffee again if you try beer again. Okay, I guess it couldn't hurt to try.